สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่อง YouTube ช่องนี้ครับผม เมื่อมีคนเสนอมาผมก็อยากจะสนอง ช่องนี้ชื่อช่องว่าร้องเองแต่งเองจ้า ถ้าคุณอยากให้ผมดีเบตกับสองคนนั้นทั้งนายประพันธ์และคุณภาสิกา ฝากแชร์คลิปด้วยว่าผมต้องการดีเบต และคำถามที่ผมจะไปถามในรายการ ผมจะถามคำถามเดิม ขอย้ำเป็นคำถามเดิมและไม่เปลี่ยนคำถามคือ ศาสนาอิสลามคนมุสลิมยุ่งอะไรกับพระพุทธศาสนา ทำไมผมจะถามอย่างนี้ มาฟังกันนิดนึง ผมคงพูดไม่ยาวนะ ผมถามว่า ทำไม ผมถามว่า ศาสนา อิสลามคนมุสลิมยุ่งอะไรกับศาสนาพุทธ ผมถามแค่นี้ มีคลิป มีข้อความมีรูปภาพ มีอะไรเหล่านี้เอามาแชร์ ได้ไหมครับ ผมไม่ได้แถไปไหน ผมยังตั้งคำถามเดิมเหมือนเดิม เพราะฉะนั้น รบกวนช่วย ส่งคลิปให้คุณภาสิกาและคุณประพันธ์ได้ดูด้วย จะขอชวนไปออกรายการโทรทัศน์ไปคุยกัน เดี๋ยวถ้าผมติดต่อคุณบูดาเบลสได้คุณอุ๋ยบูดาเบลสเนี่ยก็จะเป็นผลดีด้วย ไปนั่งคุยกัน ผม ไม่ได้มีเจตนารมณ์จะทำร้ายใคร และไม่ได้มีเจตนารมณ์จะให้ใครต้องทะเลาะกัน ใครไม่ชอบมุสลิม ใครไม่ชอบอิสลาม เป็นสิทธิ์ส่วนตัวห้ามกันไม่ได้ที่นี่เปิดกว้างให้คุณได้นำเสนอความคิดเห็น แต่ขอเถอะครับ ผมพยายามอธิบายมาแล้วตั้งไม่รู้กี่คลิปแล้วว่า สมาคมปกป้องพระพุทธศาสนา tpba และ รวมพลังคนไทยพุทธ พยายามบิดเบือนข้อมูล โดยไม่นำเสนอข้อมูลเต็ม ให้คนไทยพุทธได้รับรู้ ถ้าคุณได้ไปหาดูคลิป ที่เป็นคลิปเต็ม ในหลายๆคลิปที่เขาเอามาลง คุณจะเข้าใจเองว่าเขาต้องการอะไร สื่อง่ายๆคือเขาต้องการให้คนไทยพุทธเกลียดอิสลาม ถ้าไม่ใช่ ให้เขาออกมาชี้แจง เอา AI มาตัดต่อใส่เสียงใครๆก็ดูออกแต่คนไทยพุทธส่วนหนึ่งดูไม่ออก หรือบางคนยอมโง่ เพื่อจะได้หลอกด่าศาสนาอื่นได้ แบบนี้ผมไม่เห็นด้วยไม่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นคลิปนี้ผมก็เลยออกมายืนยันว่า ช่วยแชร์ไปทีครับ ให้ทั้งคุณประพันธ์และคุณภาสิกาได้เห็นว่ามีคนนับถือศาสนาพุทธ ไม่เห็นด้วยกับพวกคุณ และต้องการจะชวนคุณไปออกสื่อ คำถามผมไม่ได้ยุ่งยาก ผมถามตั้งไว้แล้วนะครับ
โย พรุ่งนี้ช่วยยกโลงที่เมรุหน่อยเคลียร์อีกครึ่งนึง
คำถามผมได้ตั้งเอาไว้แล้วนะครับ คำถามผมได้ตั้งไว้แล้วนะครับขอย้ำอีกที คนมุสลิมและศาสนาอิสลามยุ่งอะไรกับศาสนาพุทธ อย่าไปเอาพรบอิสลามพรบฮัจญ์หรือ การย้ายที่อยู่ของศาสนาอิสลามมาคุยกับผม เพราะผมไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องพวกนั้น ผมในฐานะคนพุทธ ก็แค่จะถามว่าอิสลามยุ่งอะไรกับศาสนาพุทธ ถ้าคุณตอบได้คุณมีหลักฐานคุณเอามาชี้แจงยืนยันทุกอย่างจบผมยินดีที่จะ เชื่อถือคุณเลยครับ โอเคนะ ไม่น่าจะมีอะไรมากมายไปกว่านี้แล้วครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ผมขอให้คุณเอามานำเสนอให้ผมเห็น แล้วฝากไปถึงคนที่คอมเมนต์บอกผมด้วยนะว่าผม เก่งแต่เห่าเหรอ อย่าใช้เท้าพิมพ์แทนมือ ถ้าผมเก่งแต่เห่านะผมจะมามีคนตามตั้ง 2,000 กว่าคนได้ยังไง เห็นไหมคนตามในช่องผมเท่าไหร่ 2,554 คน มันมาจากผมเนี่ยใช้ปากทำงาน แล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะออกไปซื้อของครับกับจักรยานที่เพื่อนๆให้มา และโทรศัพท์หน้าจอสัมผัสที่ผมกำลังใช้ทำงานอยู่เพื่อนๆก็ให้ตังค์มาซื้ออีก ผมต้องขอบคุณเพื่อนๆอีกทีนึง ที่ผม ได้ตรงนี้มา และท้ายนี้ครับ ขอย้ำว่าท้ายนี้เลย มีหมายเลขบัญชีธนาคารหมายเลขเดียวที่คุณคิดว่าน่าจะสนับสนุนได้ ไม่มีเล่มอื่นไม่มีชื่ออื่น ชื่อธนาคารคือธนาคารทหารไทยธนชาติ สาขาหาดใหญ่ ชื่อบัญชีนายยุทธการหงส์ภักดี เลขที่บัญชี 316 262 8972 316 262 8972 เลขบัญชีนี้เท่านั้นไม่มีบัญชีอื่น ใครมาบอกคุณว่าช่องผมเดือดร้อนถามก่อนเลยว่าใช่บัญชีผมไหม ใช่บัญชีที่ผมบอกหรือเปล่าถ้าใช่โอนมาครับไม่มีปัญหาแต่ถ้าไม่ใช่อย่าโอนเพราะฉะนั้นจำไว้เท่านี้ก็พอนะครับ เอาละครับพบกันใหม่คลิปต่อไปคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้เท่านี้นะครับ อย่าลืมฝากแชร์ด้วยล่ะ ลูกผู้ชายอ่ะทำอะไรก็ต้องกล้ารับโอเคนะครับสวัสดีครับ